มันก็จะมีเรื่องของวงจรทางด้านเศรษฐกิจเรื่องของปัญหา ค่าครองชีพเนี่ยนะคะที่มันแพงแล้วก็สูงขึ้นเพราะฉะนั้นก็เริ่มมีข่าวกันออกมาว่าจะมีการผลักดันแล้วค่ะให้โครงการคนละครึ่งเฟส 4 นั้นออกมาให้เร็วขึ้นกว่ากำหนดเดิมที่ได้กำหนดเอาไว้อย่างคุณสันติพร้อมพัฒน์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยเลยว่าทางกระทรวงการคลังพร้อมเร่งดำเนินการโครงการคนละครึ่งระยะที่ 4 ให้เร็วขึ้นค่ะจากเดิมนะคะที่จะทำในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนเนี่ยเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนที่กำลังประสบปัญหาสินค้าราคาแพงได้อีกทางหนึ่งด้วยและก็คาดว่าจะใช้เวลาไม่นานค่ะเนื่องจากว่าเคยดำเนินการมาแล้วเนี่ย3ระยะเพราะฉะนั้นการเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งอีกครั้งหนึ่งเนี่ยทางรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังเองก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องกรอกรายละเอียดอะไรมากแค่เพียงยืนยันตัวตนนะคะแล้วก็ยืนยันการรับสิทธิ์เหมือนกับเฟส3เนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้ว ขณะที่ทางด้านของรองนายกและรัฐมนตรีพลังงานคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาค่ะก็เปิดเผยถึงกรณีจัดทำโครงการคนละครึ่งเฟส 4ด้วยเหมือนกันว่าหลังจากที่กระทรวงการคลังนะคะกำลังดูแนวโน้มว่าอยากให้เร่งผลักดันโครงการในออกมาเร็วขึ้นจากกำหนดเดิมนะคะจะเริ่มต้นในเดือนมีนาเมษาเรื่องนี้ก็มีแนวโน้มเป็นไปได้แล้วค่ะว่าจะผลักดันโครงการออกมาให้เร็วขึ้นแต่ก็คงจะต้องหารือกันอีกครั้งหนึ่งและประเมินสถานการณ์ความเหมาะสมอีกทั้งยังกำลังพิจารณามาตรการอื่นๆในควบคู่กันไปด้วยค่ะส่วนจะมีการทำโครงการคนละครึ่งไปทั้งปีนี้เลยหรือไม่อันนี้ก็คงต้องมีการพูดคุยกันก่อน ซึ่งในขณะเดียวกันกับสถานการณ์ราคาสินค้าแพงที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ทางด้านคุณสุพัฒนพงศ์ก็ยืนยันนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นห่วงแล้วค่ะถึงผลกระทบกับประชาชนก็มีการติดตามสถานการณ์ร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาโดยตลอดสถานการณ์ราคาสินค้าที่ปรับเพิ่มขึ้นในตอนนี้ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นแค่เพียงปัญหาระยะสั้นก็เชื่อว่าถ้าหากว่าควบคุมสถานการณ์ได้ดีหรือว่าเปิดประเทศเต็มที่แล้วก็การผลิตก็คงจะกลับมามีมากขึ้นซึ่งทีนี้ถ้าหากว่าไล่เรียงดูกันกับนะคะประเด็นเรื่องของโครงการคนละครึ่งเนี่ยคุณผู้ฟังคะโอ้วันนี้เป็นข่าวในหน้าหนึ่งอยู่ตามหน้าหนังสือพิมพ์หลายๆฉบับเลยทีเดียวค่ะอย่างวันนี้นะคะหน้าหนังสือพิมพ์มติชนเนี่ยลงเอาไว้บอกว่าขายหน้าฟาร์ม 2.90 บาทต่อฟองพาณิชย์ตรึงราคาไข่สั่งเจ้าหน้าที่2ร้านค้าทั่วประเทศรมช.ชี้พบเชื้อ ASF ที่เดียวอธิบดีปศุสัตว์ไม่ไขก๊อกอาคมเร่งคนละครึ่งเฟส 4 ลุ้นพร้อมบัตรคนจนด้วยนี่เป็นประเด็นพาดหัวรองอยู่ในมติชนเขาละค่ะคุณผู้ฟังส่วนในหน้าหนังสือพิมพ์อย่างสยามรัฐก็จะลงเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการตรึงราคาไข่ฟองละ 2.90 บาท หน้าหนังสือพิมพ์ในไทยโพสต์นะคะชงเลื่อนใช้คนละครึ่งอัดฉีดกลุ่มเปราะบางค่ะแล้วก็ในหน้าหนังสือพิมพ์ผู้จัดการก็บอกว่าเร่งดันคนละครึ่งเฟส 4 คาดเงินเฟ้อปีนี้ไม่เกิน 3% ส่วนในแนวหน้าก็บอกว่าคนละครึ่งคือนโยบายรัฐบาลบิ๊กป้อมออกตัวไม่เคยบอกเป็นผลงานของพลังประชารัฐอ่ะนี่ก็เป็นประเด็นทางด้านการเมืองแต่ว่าสำหรับคนละครึ่งเฟส 4 ที่จะออกมาคาดได้ใช้ก่อนมีนาคมคนละ 1,500 บาทขยับคนละครึ่งเฟส 4 ช่วยประชาชนช่วงสินค้าแพงไม่ให้กระทบเป็นวงกว้างเชื่อเงินเฟ้อไม่น่าเกิน 3% ค่ะแล้วก็ยังมี ในหน้าหนังสือพิมพ์นะคะอย่างกรุงเทพธุรกิจด้วยที่ลงพาดหัวข่าวกันเอาไว้โอ้โหก็เรียกว่าวันนี้เป็นข่าวใหญ่ข่าวนึงล่ะนะคะที่จะมีการขยับโครงการคนละครึ่งให้มันเร็วขึ้นซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะผู้ฟังคะคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ ก็เปิดเผยว่าในวันนี้ค่ะวันที่14มกราคมเนี่ยจะมีการประชุมออนไลน์ร่วมกันกับคุณสุพัฒนพงษ์เพื่อหารือถึงแพ็กเกจการช่วยเหลือค่าครองชีพประชาชนในภาวะสินค้าราคาแพง โดยจะพิจารณาโครงการคนละครึ่งเฟส 4 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมไปถึงมาตรการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะคะเพื่อออกแพ็กเกจรวมค่ะสำหรับดูแลประชาชนทุกกลุ่มได้อย่างทั่วถึง ส่วนที่จะมีการเลื่อนโครงการคนละครึ่งให้เร็วขึ้นจากเดิมที่กำหนดเดือนมีนาคมเมษายนหรือไม่อันนี้ก็จะต้องมีการหารือในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งและก็คงจะเสนอเข้าครม.ไม่ทันในสัปดาห์หน้าเพราะว่าต้องมีเรื่องของระบบการลงทะเบียนการใช้งบประมาณแล้วก็ขั้นตอนต่างๆในรูปแบบซึ่งมันจะต้องทำออกมาเป็นแพ็กเกจเลยนะคะที่จะดูแลทั้งกลุ่มเปราะบางคนละครึ่งแล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งก็มีรายงานแล้วค่ะคุณผู้ฟังว่าสำหรับวงเงินนะคะวงเงินที่จะเอามาใช้จ่ายในโครงการคนละครึ่งเฟส 4 เนี่ยจะนำมาจากพรก.เงินกู้ฉุกเฉิน 500,000 ล้านบาทค่ะเพื่อใช้ในการดูแลเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิดซึ่งตอนนี้ก็ยังเหลือวงเงินที่เพียงพอที่จะนำมาใช้จ่ายในโครงการคนละครึ่งเห็นบอกว่าเหลือจากโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ด้วยนะคะก็มีการใช้จ่ายแบบไม่เต็มจำนวนก็จะมาใช้ในเฟส 4 ต่อเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเหลือวงเงินที่จะต้องส่งคืนรัฐอีกประมาณ 10,000 ล้านบาทด้วยกันนะคะ